กระทรวงการคลังนะครับโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทเราไม่ทิ้งกันรอบที่3นะครับในวันที่2นะครับเผยนะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์ในรอบนี้นะครับประมาณ 800,000 รายนะครับเร่งคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านรายนะครับ จากกรณีรัฐบาลนะครับได้ประกาศผลนะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะครับหรือโควิด -19 โดยการแจกเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทนะครับจากการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ 16 เมษายนนะครับกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินจำนวน 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือนนะครับรอบที่3นะครับระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 เมษายนนี้นะครับจำนวน 800,000 รายนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ นายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังในฐานะ โฆษกกระทรวง <coughs> ขออภัยครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคนโดยเร็วที่สุดนะครับ โดยในช่วง 15-17 เมษายนนี้นะครับโดยจะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยารอบที่ 3 ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 800,000 รายหรือคิดเป็นวงเงิน 4,000 ล้านบาทนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทที่ต้องการยื่นอุทธรณ์นะครับกระทรวงการคลังจะเปิดระบบบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยจะมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้านะครับทั้งนี้นะครับสามารถทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์หากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับขอให้ติดต่อ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับ 02-111-1144 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือ call center ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเบอร์ 02-273-9020 นะครับเฉพาะวันและเวลาราชการเท่านั้นนะครับ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ต้องการยื่นอุทธรณ์นะครับหลังจากได้รับ SMS ว่าเราไม่มีสิทธิ์นะครับเราเป็น เกษตรกรบ้างหรือเป็นอาชีพอื่นบ้างที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับท่านไม่ต้องเดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาไม่ให้ท่านเดินทางไปร้องเรียนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นหากต้องการ แจ้งนะครับว่า ทำไมถึงต้องปฏิเสธนะครับต้องการเหตุผลนะครับว่าแล้วทำไมถึงระบุว่าเขาเนี่ยเป็นเกษตรกรหรือเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยนะครับให้ท่านโทรไปแจ้งที่ call center นะครับของธนาคารกรุงไทยหรือของ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเท่านั้นนะครับที่ผมได้แจ้งเบอร์ไปนะครับอันนี้สามารถโทรไปได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ ได้รับเงินแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการยื่นอุทธรณ์ก็รออีกสักนิดนึงนะครับอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะสัปดาห์หน้านะครับทางระบบเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือปุ่มอุทธรณ์นะครับท่านก็เอาเอกสารยืนยันตัวตนไปส่งให้เรียบร้อยนะครับนะฮะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ